สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามา ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่เส้นเล็กนะคะ นี่เครื่องปรุงก็มี นี่ เส้นเล็กของเราครึ่งกิโล ล้างก่อนนะคะ ล้างสองรอบนะคะ แล้วก็มีเนื้อหมู ไม่ใส่เยอะใส่นิดหน่อย แล้วก็มี น้ำมะขามเปียกนะคะผักคะน้านะคะ อันนี้ยายใส่ผักคะน้าแทนนะคะ ไม่เอาต้นหอม เพราะว่าเราตำหอมกระเทียมใส่ในนี้ละมีหอมกระเทียมมีพริกอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็อันนี้น้ำปรุงรสก็มีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็รสดีนะคะแล้วผงนัวนิดหน่อยนะคะ แม่ปรุงไว้ในนี้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วมีไข่ใส่สองฟองค่ะ ทุกคน แล้วมีน้ำเปล่านะคะ น้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่พริกลงไป เอ้ยกระทะ <laughs> น้ำมันร้อนแล้ว ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ใช้เส้นเล็กครึ่งกิโลนะคะทุกคน ผัดแบบนี้เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ล้างเส้นสักสองรอบนะคะ เพราะว่า ไม่ให้มีกลิ่นน้ำมันนะคะกลิ่นน้ำมันที่ติดกับเส้นมานะคะ มันจะเหม็นหึงนะคะ มีกลิ่นไม่อร่อย แล้วก็ทำให้เส้นเล็กแล้วนุ่มด้วยนะคะทุกคน นี่ผัดเตาถ่านนะคะ เจียวให้หอมก่อน เจียวกระเทียมให้หอมนะคะนี่เห็นไหมคะ เหลืองอร่ามน่ากินหอม แล้วก็เอาหมูลงไป หมูหั่นบางๆ วันนี้ยายผัดน้ำมันหมูนะคะ ใช้น้ำมันหมูผัดนะคะ พอดีซื้อหมูมาเจียวแล้วได้น้ำมัน แล้วตอนที่เราผัดหมูเราใส่เครื่องไปนิดหนึ่ง ผสมให้หมูเรามันมีรสชาตินะคะ เครื่องไปหอมใส่กันนะคะ น้ำตาลผัดลงไป หอมฟุ้งเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าแล้วก็รอให้น้ำเดือด กระทะเดือดแล้ว เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกไปนิดหน่อย ไม่ใส่เยอะนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วดำ แต่งสีสันนะคะทุกคน น้ำน้อยไปหน่อยนึงเดี๋ยวยายเติม น้ำล้างเอง น้ำช่วยซีอิ๊ว ดำ ซีอิ๊วดำเติมไปอีก อีกนิดนึง ยังไม่สวย เดี๋ยวชิมรสชาติ ตักมาใส่ทัพพี ยายชิม โอเคละ หมี่ของเราใส่ลงไปค่ะ หมี่ที่ล้างไว้แล้ว เส้นเล็กนะคะ ไม่ใช่หมี่ เส้นเล็ก ยายพูดผิด ขอโทษ อันนี้เตาถ่านช้านิดนึง ผัดเตาถ่านนะคะ น้ำกับเส้นพอดีกันเลยนะคะ เห็นไหม สียังไม่ค่อยดำเท่าไหร่ เดี๋ยวยายใส่อีก สีดำไปหน่อยนึง เติมได้ค่ะ สีไม่สวยเติมได้ แต่รสสวยแล้ว รสชาติอร่อยแล้ว นี่ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆ นะคะ รอจนน้ำแห้งก่อน เส้นหมี่เราก็แห้งแล้วนะคะทุกคน ยายจะใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ คะน้าลงไป เหนียวนุ่มเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่พริกลงไป เสร็จแล้ว ผัดหมี่ของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวยายจะเก็บมา นี่ค่ะ น่าทานค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ไม่ติดกันนะคะ สูตรนี้ไม่มีติดกันนะคะ นี่ไข่เหลืองอร่ามน่าทาน เห็นไหมคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวยายจะตักใส่จานนะคะทุกคน ผัดหมี่เสร็จแล้ว เส้นเล็กของเรา ตักใส่กะละมังเลย ใส่กะละมังแล้วค่อยไปแบ่งใส่จานนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้ว นี่ ผัดเส้นเล็กของยายเสร็จแล้วนะคะ มีหมู มี น่าทานมากค่ะ โอเค เป็นอันว่าเสร็จพร้อมเสิร์ฟ เสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้ะทุกคน